สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
Blue archive。
วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมคูณ 2 ที่จะมาในวันที่ 28 นะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จเนาะก็ กิจกรรมคูณ 2 นี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ด่านก็คือด่านประกาศจับกับคำขอพิเศษเนาะจะทำให้การ drop ของเนี่ยคูณ 2 นะครับ สมมุติว่าเราเล่นไปแล้วเราได้ของอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะ drop เป็นคูณ 2 ขึ้นมานะ อย่างสมมุติว่าผมเล่นด่าน 1 ใช่ไหม แล้วผม drop skill ขั้นต่ำมานะครับ ก็ได้มา 1 อันใช่ไหมแต่กิจกรรมนี้จะเพิ่มคูณ 2 นะครับ ก็ได้เป็น 2 อันนะครับ แล้วก็มันจะได้คูณ 2 ทุกอย่างเลยนะที่เราได้มานะครับ อย่างเช่นเงินก็จะได้คูณ 2 เหมือนกัน ของก็ได้คูณ 2 เนาะ แล้วต่อไปก็จะเป็นคำขอพิเศษใช่ไหมคำขอพิเศษก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันฐานหรือว่ารับของขวัญนะครับ ก็จะได้คูณ 2 เหมือนกันเนาะ อย่างผมเล่นด่าน 4 ใช่ไหม ผมเล่นแล้วทีนี้ผมได้รายงานขั้นกลางมา 1 อัน ในกิจกรรมคูณ 2 นี้ผมก็จะได้ 2 อันนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็ระยะเวลานะครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ ถึงวันที่ 4 มกรา อยู่ถึงตอนตี 1:59 นาทีก็คือตี 2ก็เกือบตี 2นะอีก 1 นาทีก็ตี 2เลยเนาะ ก็กิจกรรมนี้ก็อยู่ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะ ก็สำหรับใครที่ อยากหาที่อัพ skill ไวๆก็เล่นช่วงใน ก็มาเล่นช่วงในกิจกรรมคูณ 2 นี้ได้เนาะ ก็จะได้ของที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในร้านค้าเนาะจะมีของ
いつから来てました。
พวกตั๋วประกาศจับนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ที่เนาะ ก็จะเป็นถนนทะเลทรายห้องเรียนนะครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มกันได้นะครับ เพื่อที่จะให้เราเล่นได้หลายครั้งมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำตัวที่เอาไว้ตีในกิจกรรม ประกาศจับนี้เนาะว่าผมเอาตัวอะไรลงไปเล่นบ้างนะครับ จะเจอเป็นพวกซูชินะครับ มันก็จะเป็นเกาะเบาเนาะ ก็จะเป็นสีแดงที่เราสามารถตีเข้าได้แรงที่สุดเนาะ ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็เป็นอารุนะครับ อารุก็จะมีความสามารถก็คือ EX Skill จะสร้างความเสียหาย 315% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมาย และก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 335% ของศัตรูที่อยู่ในรัศมีเนาะ ก็คือเมื่อเรายิงตัวที่ 1 ไปนะครับ ก็จะสร้างความเสียหาย 315% แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ที่อยู่ข้างๆ ก็จะโดน damage 335% นะครับ แต่ก็ไอตัวที่ 1 ที่เรายิงไปเนี่ย ก็จะโดนความเสียหาย 335% เหมือนกันเนาะ ก็เลยทำให้ตัวของอารุโดดเด่นเรื่องในด่านนี้มากกว่าเดิมนะครับ ในการเคลียร์มอนแล้วก็เคลียร์ตัวซูชิเนาะ ก็ skill พื้นฐานนะครับ skill พื้นฐานของอารุก็จะสร้างความเสียหาย 168% ของค่าโจมตีให้กับศัตรู1ตัว ทุกๆ 25 วินะครับ แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะสร้างความเสียหาย 276% ของค่าโจมตีที่อยู่ในรัศมีเนาะ ก็คือมันจะมีโอกาส 50% นะครับ ที่จะทำการยิงกระจายออกมาเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น skill ติดตัวก็จะสร้างความเสียหาย cri เพิ่มขึ้น 15.4% นะครับ ก็จะทำให้การโจมตี cri ของเราแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ skill รองก็จะเป็นเพิ่มค่า cri 28.2% ขณะใช้ EX skill นะครับ skill รองกับ skill EX นี่ก็จะ combo กันเนาะเมื่อเราใช้ skill EX ไปมันก็จะมีโอกาสติดค่า cri 28.2% เข้าไปเนาะต่อไปก็จะเป็นยูกะนะครับที่ผมเอาไปก็เพราะว่า skill EX นะครับจะสร้าง barrier 219% ของค่ารักษาเป็นเวลา 15 วิเนาะก็เมื่อเรากดใช้นะครับก็จะสร้าง barrier ขึ้นมา แล้วก็อยู่นานถึง 15 วินะครับต่อไปก็จะเป็นอาคารินะครับที่ผมเอาไปก็เพราะว่า EX skill เนาะ จะสร้างความเสียหาย 450% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีเนาะ ก็คือเมื่อตอนน้องใช้ EX skill ไปนะครับก็จะมีวงกลมๆขึ้นมา1วงนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะลงที่ไหนเนาะมันไม่ได้ล็อกหัวนะครับมันจะลงได้เลยเนาะ สมมติว่าเราจะลงตรงที่ไม่มีศัตรูก็ได้หรือว่าเราจะลงตรงที่มีศัตรูก็ได้เนาะ แต่ตอนเวลายิงไปเรามันจะทำการหน่วง มากกว่าเดิมนะเพราะว่าน้องจะยิงกระสุนขึ้นฟ้าแล้วค่อยย้อยลงมาเนาะตัวต่อไปก็จะเป็นมุสกินะครับที่ผมเอาไปก็เพราะว่า EX skill เนาะจะสร้างความเสียหาย 471% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมี 3 วงก็คือน้องจะ ตอนที่เราลากวง skill ออกมาเนาะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะลงตรงไหนเนาะ พอเราเลือกได้แล้วนะครับมันก็จะมี3วงขึ้นมาแต่ทั้ง3วงนั้นรวมกันก็ค่อนข้างกว้างเนาะแทบจะเต็มแผนที่อยู่แล้วเนาะแผนที่แบบในแนวขวางเนาะ ก็จะทำให้การเคลียร์มอนของ น้องมุสกิเคลียร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สายต่อไปก็จะเป็นสาย special เนาะที่ผมเอาไปก็จะมีโคทามะนะครับที่ผมเอาไปก็เพราะว่า EX skill เนาะเพิ่มค่าโจมตี 28.7% ให้กับฝ่ายเราในรัศมีเป็นเวลา 30 วินะครับ ก็จะทำให้ ตีเราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะให้โดนใครบ้างเนาะในวงของโคทามะค่อนข้างกว้างอยู่นะครับเราสามารถเลือกให้โดนทั้ง4คนได้นะครับใน striker ที่เราเอาลงไปเนาะแล้วก็ skill รองนะครับก็จะเพิ่มค่าโจมตีของฝ่ายเราบวกอีก 10% นะครับก็จะทำให้การโจมตีของเรา แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมาชิโร่เนาะมาชิโร่อันนี้คือผมค่อนข้างแนะนำเลยเนาะในเรื่องของ EX skill นะครับ จะสร้างความเสียหาย 477% ของค่าโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายมีโอกาส 50% ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 623% ใช่ไหม ก็คือ มันจะมีอยู่2อย่างก็คือตอนที่น้องยิงไปนะครับถ้ายิงไปแล้วปุ๊บมันไม่มีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับมันก็จะสร้างความเสียหายแค่ 477% เนาะแต่ถ้าเรายิงออกไปแล้วมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับมันก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 623% เนาะมันจะทำให้เราดูค่อนข้างง่ายนะครับว่าเราติด โอกาส 50% นี้หรือเปล่าเนาะ ที่ผมเอาไปก็เพราะว่าตอนที่ พวกไอซูชิเนี้ย มันเลือดน้อยใช่ไหมมันจะทำการวิ่งหนีใช่ไหมเราก็ใช้มาชิโร่นะครับยิงไปเนาะ มันก็จะทำให้ไอพวกซูชินี่ตายหรือว่าอาจจะยังไม่ตายก็ได้เนาะ แต่ทางที่ดีที่สุดก็ยิงให้ตายดีกว่าเนาะรอเลือดน้อยๆแล้วก็ค่อยยิงนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีเท่านี้เนาะเกี่ยวกับการแนะนำ ตัวละครที่ผมเอาไปตีในกิจกรรมคูณ2นี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร หรือว่าผมจะมาเจาะลึกหรือเล่นอะไรให้ดูก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม